อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เห็นค่า เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพิสูจน์คุณค่าของตัวเรา กับคนที่ไม่เห็นค่าและไม่ศรัทธาในตัวของเรา อย่าให้เสียงที่ไม่ควรให้ค่ามาทำร้ายเราได้ ชีวิตของเราไม่ใช่ของเขา เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องของเรา จึงไม่ใช่เรื่องของเขา คุณค่าของเราก็เป็นของเราเสมอ โดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรค่ะ เพราะมันเสียเวลาชีวิตในการให้ค่ากับสิ่งที่ไม่ได้มีค่ากับเรา เราเป็นคนสร้างคุณค่าและชีวิตที่มีคุณค่าของเราเอง เรามีชีวิตเพื่อใช้ชีวิต เรามีตัวเองเพื่อเกิดมามีความสุขกับชีวิตตัวเอง ไม่ได้เกิดมามีชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับใครค่ะ ถ้าเราต้องมานั่งอธิบายชีวิตตัวเองให้กับคนที่เขาไม่เข้าใจและไม่เชื่อในตัวเรา เราก็อาจจะหาความสุขในชีวิตได้ยากค่ะ พอวันหนึ่งที่เราเติบโตมาถึงจุดหนึ่ง หลังจากผ่านอะไรมามากมายหลายอย่าง ได้รู้จักชีวิตมากขึ้น เราจะเลิกคิดเรื่องพิสูจน์ตัวเองกับใคร เราจะเลิกสนใจว่าเราจะทำตัวเองให้ดีเพื่อให้ใครเสียดาย หรือจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เพื่อลบคำสบประมาทของใครบางคน เรื่องพวกนี้มันจะหมดความสำคัญจากชีวิตของเราไปเลยค่ะ ที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองก็เพื่อตัวของเราเอง เพราะว่าเราเคารพในตัวเอง ที่เราต้องพยายามก็เพื่อคนที่รัก ไม่ใช่เพื่อคนที่ไม่ได้รักเรา เราจะรู้ค่ะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะเอาความสนใจไปให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ได้เห็นว่าเราสำคัญ ที่วันนี้เราลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้น่าคบหา ทำตัวเองให้มีคุณค่า พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ก็เพื่อตัวเราเองและคนที่เรารักเท่านั้นค่ะ ที่เหลือไม่สำคัญแล้ว อย่าไปเสียพลังงานชีวิตเลยค่ะ อย่าสนใจคนที่ไม่ได้มีส่วนสำคัญในชีวิตของเราเลย ทำเพื่อตัวเองและคนที่รักก็พอค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ